รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
ทุกย่างก้าวของทางเดิน มักมีอุปสรรคและขวากหนาม นับตั้งแต่ลืมตาดูโลก เมื่อเจริญเติบโต ย่อมมีสิ่งดีและไม่ดีติดตัวมา ดังเช่น เรื่องที่จะกล่าวต่อไปนี้ นามครูบาวิริยะ วัดลูกแก ตำบลดอนขมิ้น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีท่านเล่าว่า อายุ6 ขวบ ท่านป่วย ในนิมิตบอกว่า ถ้าอยากหายต้องไปวัด จากนั้นท่านก็ผูกพันกับวัดมาตลอด อายุ 13 ปี ท่านบวชเป็นสามเณร 20 ปี ท่านก็เข้าอุปสมบท ได้พบครูบาอาจารย์หลายท่าน เช่น หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม อำเภอสังขะ ท่านได้วิชามา วิชากรรมฐาน สมุนไพร โหราศาสตร์ ท่านสร้างบารมีโดยช่วยเหลือคนตกต่ำ และให้ทุนการศึกษา ข้อปฏิบัติของท่านคือ ฉันเจในพรรษา3 เดือนครบ3 พรรษา อธิษฐานตนในพรรษาไม่ออกจากบริเวณวัดเป็นเวลา 49 วันครบ3 พรรษา ฉันภัตตาหารรวมในบาตรภายในพรรษาเป็นเวลา 49 วันครบ3 พรรษา ในพรรษาทำวัดสวดมนต์3 เวลา เช้ากลางวันเย็น ครบ3 พรรษา นั่งสมาธิสวดพุทธคุณใน1 วันให้ครบ 900 จบ สวดแผ่เมตตาให้แก่ญาติโยมผู้มีอุปการะคุณ นำกล้วยน้ำว้า1 ลูกข้าวสุก1 กำมือ น้ำตาลปี๊บ1 ก้อน น้ำตาลทราย1 ถ้วย น้ำมันงา1 ถ้วย น้ำผึ้ง1 ถ้วย กะทิ1 ถ้วย มาสวดบูชาพุทธคุณพุทธภิเษก แล้วนำมาฉันแทนข้าวเป็นเวลา7 วัน นั่งสมาธิในป่าเป็นเวลา7 วัน นั่งสมาธิในถ้ำเป็นเวลา7 วัน นั่งสมาธิในป่าช้าเป็นเวลา7 วัน นั่งสมาธิในอุโบสถเป็นเวลา7 วัน นั่งสมาธิและสวดพุทธคุณสถานที่ละ108 จบ ได้แก่สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมเทศนา ธรรมจักรปรินิพพานและเขาคิชกูฏที่ประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ท่านก็ได้จัดพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหามาร่วมงานกันอย่างมากมาย อยากพบท่าน อยากมีชีวิตใหม่ ต้องมาพบ เพราะท่านไม่มีการประชาสัมพันธ์ พบได้ทุกเวลา วัดลูกแก อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สอบถามรายละเอียดติดต่อ โทร 0818581287